เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้พิเศษสุดครับพี่น้อง มาเจอห้างนกไออีแพดได้พี่น้องนะ ภาษาไทยเรียกว่านกอีแพดได้ แถวบ้านผมก็บ่รู้ว่านกเอิ้นนกหยัง <laughs> อยากถ่ายมาโดนละเห็นมาโดนนะ ผมมีโอกาสถ่ายจักเถื่อ เนี่ยเพิ่ง เริ่มไข่นะครับ ห้างสุดยอดอลังการงานสร้างขนาดพี่น้อง บ่ต้องพูดถึงครับ มันสิอยู่ในกึ่งๆนกไอ้ ฮัมมิ่งเบิร์ดหรือเปล่านะ บ่แน่ใจเลยพี่น้องนะ เอาเป็น เดี๋ยวบ่รบกวนพี่น้องเดี๋ยวสิตั้งกล้อง ให้เบิ่งความสวยงามเด้อบ่รู้ว่าสิเข้าหรือเปล่า <laughs> เอาโอเคครับไปกันเลยครับ